สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการปิดตัว Windows Update ในตัว Windows 11 หรือว่า Windows 10 นะครับ สำหรับ YouTube หลายๆคนนะครับ แนะนำว่าให้ทำการปิดตัว Windows Update นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อย เห็นด้วยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราทำการติดตั้งตัว Microsoft Windows 10 หรือว่า Windows 11 ของเรามานะครับ เมื่อถ้าเราใช้ในส่วนของ Windows แท้นะครับ ที่ เราทำการซื้อ license นะครับ มาจากตามร้าน IT นะครับ ที่มีเป็น license ที่เป็นแบบ FPP นะครับผมหรือ license ที่เป็นแบบ OEM ที่ติดมากับตอนซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการเปิด Windows Update อยู่ตลอดเวลานะครับ ห้ามทำการปิดนะครับผม แล้วถามว่า Windows Update นั้นมันมีการทำงานอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือสำหรับตัว Windows Update นะครับ ก็เราสามารถเช็คได้ที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วไปในส่วนของเมนู Setting แล้วด้านซ้ายนะครับ ให้เลือกคำว่า Windows Update ในส่วนนี้นะครับ มัน จะทำการเช็คให้อยู่ตลอดเวลานะครับว่า ช่วงนั้นนะครับมันมี Patch Security นะครับ เป็น Patch KB ต่างๆ เรื่องความปลอดภัยหรือว่าจะเป็นเรื่องการ improvement นะครับ คือทำให้ ในส่วนของ Windows นั้นทำงานได้ดีขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าตรงนี้นะครับของใครยังไม่เคยกดอัปเดตดูก็ลองกด Check for Update ดู ตัวเนี้ยถ้าเรากด Check for Update นะครับ มันจะทำการเช็คให้ณเดี๋ยวนั้นเลยว่ามี patch อะไรออกมาบ้างนะครับ แต่ ในส่วนของ Schedule เองมันก็ในการ ใช้ Windows ไปอยู่สักพักนะครับ เมื่อใช้ไปตัว Windows Update จริงๆ มันก็จะวิ่งไปอัปเดต นะครับ ไปดึง collect จากตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft เองเพื่อทำการ get ค่าในส่วนของตัว patch ต่างๆ กลับมาที่คอมพิวเตอร์ของเราเองอัตโนมัติอยู่แล้ว แล้วถามว่านะครับ เราสามารถ pause update ได้ไหม สมมติว่าช่วงนี้นะครับ คอมพิวเตอร์เราไม่อยากอัปเดตเลย สามารถทำได้ไหม มันก็ทำได้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำ แต่ในฟังก์ชันของ Windows เองมันก็จะมีบอกนะครับว่าจะเป็น pause update กี่ week นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ ในช่วงของ เวลานะครับ ไปที่ Advanced Option นะครับ ในส่วนของ Active How นะครับ ในกรณีเวลาแบบเราทำการอัปเดตตัว Windows เรียบร้อย patch ต่างๆนะครับ ในส่วนนี้ เมื่อทำการอัปเดต patch เรียบร้อยนะครับ มันคอมพิวเตอร์มันจะให้ทำการ restart นะครับทุกครั้ง แต่เราสามารถตั้งได้ว่านะครับ Windows ห้ามทำการ restart ระหว่างช่วงไหน สมมติผมทำงาน 8 โมงถึง 5 โมงเย็น ผมก็ตั้งไว้ว่าช่วงนี้ ห้าม restart เด็ดขาดนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบในส่วนของตัว Windows Update ซึ่งทางผมเองก็ไม่แนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการปิดตัว Windows Update นะครับ สำหรับใครนะครับที่ทำการสอนเพื่อนๆว่าให้ทำการปิด Windows Update โดยไปที่ปุ่ม Service ของ Windows นะครับ อาทิเช่นไปที่ Windows แล้วไปที่ ปุ่ม run นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า service.msc นะครับบางคนอาจจะให้เปิด Service Windows ขึ้นมา แล้ว search คำว่า Windows นะครับ Windows Update นะครับ ในส่วนนี้นะครับ คนอื่นอาจจะให้เพื่อนๆทำการนะครับ มัน Service มัน running อยู่นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าให้เลือก property นะครับ แล้วก็กด manual เนาะเลือกเป็น manual จากนั้นนะครับโทษทีเราเลือกเป็น disable แล้วก็จะทำการกดปิดนะครับ กดโอเค มันสถานะมันก็จะไม่ running นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอาจริงๆ อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วตอนแรกนะครับ Microsoft เองนะครับ ได้ออก patch มาต่างๆ เพื่อ ปกป้องคอมพิวเตอร์ของเรา ไม่ให้เป็นช่องไม่ให้มีช่องโหว่เหมือนอุดรอยรั่วช่องโหว่แล้วก็ปรับปรุงให้ตัว Windows 11 หรือว่า Windows 10 เราดีขึ้น อันเนี้ยหน้าเนี้ยมันจะเป็นหน้า Security Update Guide นะครับ สำหรับในหน้าตัวของ Microsoft ตัวนี้เราสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ว่าในช่วงนี้มันมี patch อะไรบ้าง เราสามารถเข้ามาศึกษาดูได้นะครับอาทิเช่น สมมุติผมฟิลเตอร์นะครับ ตั้งแต่วันไหนดี ตั้งแต่เดือนเมษนะครับ จนถึงณปัจจุบันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมก็กดโอเค จากนั้นผมก็ฟิลเตอร์ผมจะเลือก patch ดูเฉพาะ OS นะครับ Windows ที่เป็น Windows 11 เนาะ พอดีผมใช้ Windows 11 ตัวใหม่อยู่นะครับ แล้วเราก็กด Search นะครับ มันก็จะดูเห็นไหมครับ เมื่อเราทำการฟิลเตอร์เรียบร้อย มันก็จะมีบอกนะช่วงนี้ครับ มันมี patch อะไรที่เราต้องอัปเดตมากนะครับ เห็นไหมครับ Impact เห็นไหมครับ ในส่วนนี้ครับ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Remote Code Execution นะครับ ก็คือป้องกันการแบบโจมตีทางระยะไกลนะครับผมเนี่ยพวกนี้มันเป็น patch ซึ่งภัย Cyber Security ค่อนข้างมีความสำคัญในโลกปัจจุบันนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ใช้ Windows เถื่อนอยู่นะครับ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆไปทำการซื้อ Windows แท้มาใช้งาน แล้วก็ทำการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ จะทำให้คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนั้น มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นต่อการใช้งานนะครับ ทั้ง Windows 11 แล้วก็ Windows 10 นะครับในส่วนนี้ วันนี้นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับตัว Windows 11 หรือว่า Windows 10 นะครับสำหรับการอัปเดต patch นะครับ ทางผมเองก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำการปิด การอัปเดต patch นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบบทความนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ